สวยมาก ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปไง ขึ้นไปอย่างนี้
นั่นแหละ ขึ้นไปนี่
นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ขึ้นไปนี่เหรอ
เออ ขึ้นค่ะ นะพี่เขากวักมือให้ขึ้นเลย อ่ะให้ดูความสวยงามระหว่างทางที่ขึ้นไปนะทุกคน นี่ วันนี้ไม่มีปล่อยน้ำลงสปริงเวย์ ใช่ไหมเขาเรียกสปริงเวย์ไหมท่อข้างหน้านะ
ใช่ ใช่
สวยมาก เขาจะมีบางวันเขาจะมีบอกอยู่ในเพจเขื่อนขุนด่านว่าจะปล่อยน้ำวันไหน ใครอยากได้วิวสวยๆก็ไปดูได้ในเพจ ตรงไป ตรงไปค่ะ
เอาตรงเหรอ
คราวที่แล้วเรามาคนเดียว ขึ้นไป อยู่ที่จอดรถ แต่เราไปจอดข้างบน กำลังมุ่งหน้าสู่สันเขื่อนขุนด่านปราการชล โอ้ เก่งมากเลยแล้วเดินได้วิ่งได้แข็งแรงมาก วิวดีมากทุกคนลมก็ดีนะอากาศเย็นๆ นี่ ช่วงนี้อากาศดีมาก แนะนำ ให้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย <laughs> ใกล้ถึงแล้ว โอ้ต้นกล้วยก็เยอะ โอ้ดอกไม้สีเหลืองสวยงามมาก
ไม่รู้ว่าดอก
นั่นน่ะสิเลิศ <laughs>
พูดไปดิ ขยันพูดซะด้วย
ว้าวเห็นภูเขาข้างหน้าไหม
โอ้ย
อุ้ยวิวดีมากเลยอ่ะ
น่าขาย
ทำไมเราไม่จอดถ่ายรูป
เออ
เขากั้นกลวยไว้ให้เมื่อกี้ <laughs> ถึงแล้วนะจ๊ะสันเขื่อน สันเขื่อนนะจ๊ะไม่ใช่สันขวานว้าย
สันขวานนั่นละ
พูดไปเรื่อยเปื่อย
สันขวานน่ะเรา
ถ้าสันดานล่ะ
<laughs>
<laughs> ฮะ ตรงป้ายเราถ้าขึ้นไปจอดข้างบนเราเป็นมอไซค์ จอดบนนู้น
บนนู้นคือ
เนี่ยเราต้องขึ้นทางนี้เลี้ยวขวาเข้าไปเลยเนี่ยคุณพี่ชี้มือบอกเนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ มีห้องน้ำด้วยนะ ว้าวคนเยอะ นู่น อ่ะเดี๋ยวจอดรถแล้วไปเที่ยวกัน อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
หาต้นไม้ไหมตรงนี้
เออ เขื่อนขุนด่านปราการชล ร้านอาหารร้านกาแฟเนาะ ตรงนี้ก็ตั๋วนั่งรถชมสันเขื่อน ตรงนี้ชมรมเรือหางยาวเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่ง เรือไปอ่า เขาช่องลมน้ำตกเขาช่องลม อันนี้มีรถกอล์ฟไฟฟ้าให้เช่าด้วย
มีความยาวถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่เมตร
เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
และมีความสูงอยู่ที่ เก้าสิบสาม เมตร รับน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านน้ำตกเหวนรก
ว้าว
ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำ ที่ลงสร้างเขื่อนประสงค์
ทางนี้เป็นทางที่เขาเดินไปลงเรือกันเนาะ
นักท่องเที่ยวนะคะสามารถมาเที่ยวชมความสวยงามได้ที่บริเวณสันเขื่อนของเรา
อืม
ก็จะมองเห็นนะคะวิวตัวเมืองนครนายก และยังมองเห็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้จากบริเวณสันเขื่อนของเราด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะเขื่อนขุนด่านที่จะพาทุกท่านนะคะ
โอ
เที่ย้วชมความสวยงามบนสันเขื่อน
ยสูงมากเลย
อัตราค่าบริการรถรางจะอยู่ที่ท่านละ
สุด ยอด
สามสิบบาท รถรางของเรามีบริการให้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เมตรได้ด้วยตนเอง อัตราค่าบริการรถกอล์ฟไฟฟ้า สี่ที่นั่งคันละ สามร้อยห้าสิบ บาท
โอ้ย
หกที่นั่งคันละ ห้าร้อย บาทค่ะ
นี่เนาะ อำเภอเมืองนครนายก เราไปหาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งรถไปสันเขื่อน ไม่ใช่สันขวานเออ
สันเขื่อน
เช็คอินถ่ายรูป ว้าวคนเยอะมากเลย มาจาก ทั่วประเทศ โอ้คนเยอะจริงจังทุกคน ขับเป็นไหม ขับไปสันขับเป็นไหมไปสันเขื่อน
ขับเป็นไหม
เออค่าเช่าเท่าไหร่วะ
เข็นน่าจะง่ายกว่า
ถ้าขับไม่เป็นเราก็ไปกับรถนู่น
ที่มาปุ๊บรอพอบอกให้เข้าตรงนั้นเลย
อันนี้เช่าเท่าไหร่คะ
นั่งสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ห้าร้อยบาท
สามร้อยห้าสิบ กับห้าร้อย เดี๋ยวเราไปรถนี่เนาะ กินข้าวก่อนหิว อันนี้คนละสามสิบบาท อันนี้ขึ้นเรือไปอ่าอะไรนะเขาช่องลม
แรกมันจันไง นี่มีอะไรขึ้น ทีนี้จะมีรถมีโซดา
หาของกินตรงนี้ จะกินข้าวหรือจะกินแบบนี้
ไส้กรอกอีสานสิบห้าบาทค่ะ
อืม
เราเนี้ยแหละ
โอ้ เหมือนจะมีแต่แบบนี้เนาะ
อะไรดีจ้า ป้ามาสามลูก
อ๋อตรงนู้นเหมือนมีร้านข้าวอยู่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำ ก๋วยเตี๋ยว
เอานี่ได้ไหมเอาเกี๊ยวได้ไหมเอา เอา
กาแฟด้วย อุ้ยลูกโทษค่ะ กาแฟเนาะ ไข่กระทะ อันนี้ข้าวราดแกง กินอะไรดีเอาหนึ่ง
เอาหนึ่งนะครับได้ครับ
แล้วก็ แล้วก็ใส่ทุกอย่างอีกหนึ่ง
ได้ได้ครับ
โอเค ตรงนู้นไม่ได้จะสั่งกาแฟด้วย
ผมก็ได้
อ๋อ
ผมว่างอยู่
สั่งกาแฟอ๋อนี่ โอเค
เชิญเลยค่ะข้างในเชิญเลยนะคะ
อ่า
เวลาสั่งกินลูกค้าไงต้องสั่งก่อนล่วงหน้าห้าวัน
อ๋อ
กาแฟหรือเปล่า
เอาชามะนาว
ของที่มาจากที่ตอกปากถ้ามาจากต่างประเทศที่ไม่รับ
ก็วิวดีนะ
โอเคสามร้อย
อืม
โอเคที่คนให้เลยจ้ะ
เดี๋ยวรออาหาร ไข่กระทะ แล้วก็ไข่กระทะ น้ำกาแฟ อันนี้ชามะนาว นั่งกินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปนั่งรถเล่น ไข่กระเทะ
แห่ กระทะ
ไข่กระทะณสันเขื่อน อืม กินเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวไปนั่งรถเล่นกัน ห้องน้ำฟรีนะทุกคน อยู่ตรงลานจอดรถนี่เลย สองคนค่ะ
หกสิบบาทค่ะ คุณรถได้เลยนะคะ
คันไหนคะคัน ขึ้นได้เลย ไปนั่งรถเล่น ชมวิวสันเขื่อน ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยนะ คาเฟ่ริมน้ำเลยนะ
นั้นมาเราเดินขึ้นนะ
ตรงนู้นที่ไปลงเรือ ขุนด่านคาเฟ่ กระเด้งกระดอน ว้าว เอาแล้ว ทางขึ้นศาลเจ้าพ่อขุนด่าน โอ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล
ว้าว
หนูเป็นมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนวัดท่าด่าน
ดูทีละฝั่งสวยทั้งสองฝั่งเลย
จะมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเขื่อน
โอ้
และการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
สวยมาก อุ้ยวิวดีมาก
มองลงไปทางด้านขวามือของเรา ก็จะเป็นจุดลงแม่น้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่ใต้สะพานเป็นต้นไป ก็จะเป็นจุดล่องแก่งเรือยาง
อ๋อ
ระยะทางเกือบ สิบ กิโลเมตรเลยนะคะ
เลิศ ล่องแก่ง โอ้ โอ้ยสูงมาก อุ้ย เสียว My God
ส่วนที่รถกำลังวิ่งผ่านเรียกว่าอาคารระบายน้ำล้น หรือสปริงเวย์
สปริงเวย์
จะมีอยู่สี่บานประตูระบายน้ำด้วยกันค่ะ ทางเขื่อนของเราที่ได้เปิดน้ำลงสู่ลำน้ำเดิม ก็คือแม่น้ำนครนายก
เสียวจริงจัง
เพื่อไปผลักดันน้ำให้ลงสู่ทะเล เพื่อช่วยเหลือเขื่อนบางปะกงตรงบางน้ำเปรี้ยวค่ะ
รถเหลือคันเล็กนิดนึง คนทั้งหมด
อย่าให้ อย่าให้ร่วงลงไปนะฮะ
เสียวมาก โอ้ด้านหลัง สุดมาก แล้วเราล่ะอยู่ที่ไหน อยู่บนสันเขื่อนนี่ไงเออ
ก่อนอื่นก็มาฟังประวัติความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะมีเขื่อนแห่งนี้
ยาวเลยนะ
เมื่อก่อนนี้จะมีฝายเดิม ชื่อว่าฝายท่าด่าน
อืม
รองรับน้ำมาจากน้ำตกเหวนรก
ว้าว
ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
สวยมาก
เฮ้ย
ที่สร้างกั้นระหว่างช่องเขาทางด้านซ้ายมือค่ะ
ด้านซ้ายมือเหรอ
พอถึงช่วงหน้าน้ำ ฝายเดิมก็ไม่สามารถรองรับน้ำได้เป็นจำนวนมาก เลยทำให้น้ำล้นฝาย ออกไปท่วมจังหวัดนครนายก และจังหวัดใกล้เคียงทุกปีค่ะ
<laughs> เสียงน่ารัก
พอถึงช่วงหน้าแล้ง ฝายเดิมก็กักเก็บน้ำได้น้อย ทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง และปัญหาดินร่วนต่างๆ ทำให้เกษตรกรในจังหวัดนครนายก เกิดความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เอ้า พูดสดเลย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านทรงมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้สร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมา เขื่อนแห่งนี้
ขุนด่านทองท่อ
ได้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ก่อสร้างโดยบริษัทจิปซัมร่วมค้า
อุ้ย
ซี ซีบี
ลิบลับ
เค
สุดตา
โดยมีกรมชลประทาน
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เป็นผู้ดูแลในการก่อสร้างค่ะ
โอ้ยไกลเหมือนกันเนาะ
เอาเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย ด้านใต้น้ำขนาดนี้ถ้าปล่อยออกมาเกิด เกิดแตก ขนาด
มองไปทางด้านซ้ายมือของเราจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า
อ่ะ
ที่พระองค์ทรงมาวางศิลาฤกษ์วันที่
อ๋อ
สอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ และพระองค์ท่าน ทรงยืนทอดพระเนตรดูการก่อสร้างเขื่อน ด้วยพระองค์ท่านเองค่ะ
อืม
เขื่อนแห่งนี้ก็ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทค่ะ
มีข้อมูลบอก
เขื่อนแห่งนี้ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น ห้า ปีด้วยกันค่ะ และในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า
สองห้าหนึ่งสองถึงสองห้าหนึ่งเจ็ด
พระองค์ท่านได้พระราชทานนามเขื่อนแห่งนี้ว่า เขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่เจ้าพ่อขุนด่าน หรือท่านขุนหาญพิทักษ์ไพวัน ซึ่งเป็นนายด่านของนครนายก ในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ความยาวตลอดแนวสันเขื่อน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร หรือ สองกิโลครึ่ง ความสูง เก้าสิบสาม เมตร ความกว้างของฐานเขื่อน แปดสิบเก้า เมตร และสโลปขึ้นมาจนถึงที่รถรางกำลังวิ่งนี้ ความกว้าง แปด เมตรด้วยกันค่ะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใหญ่จริงๆหันไปดูสิ
ส่วนช่องเขาทางด้านซ้ายมือของเราเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของจังหวัดนครนายก
นี่
เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีพื้นที่ติดต่ออยู่ด้วยกัน สี่จังหวัด ไม่ว่าจะเป็น จังหวัดปราจีนบุรี นครนายก นครราชสีมา และสระบุรีค่ะ
มีคำว่าขุนด่านปราการชล
และหน้าผาด้านหน้าพระปรางของเราทางเขื่อนของเราก็ได้สร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อป้องกันดินสไลด์หรือดินถล่มลงมาค่ะ ก็สิ้นสุดระยะ ทางของเขื่อนเราเพียงเท่านี้ สองกิโลครึ่ง หรือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรค่ะ
อ๋อกลับเลยเนาะ ไม่ได้จอดให้ถ่ายลงถ่ายรูป ประมาณนี้ขากลับ ว้าว ตระการตามาก
และทิวทัศน์ทางด้านหน้าของเราจะดูสวยงามมากเลยนะคะ มองไปทางด้านขวามือของเราจะเห็นสีส้มๆกลมๆลอยอยู่
อืม
นั่นคือทุ่นลอย แต่ท่านอาจจะคิดว่าทุ่นลอยนี้เอาไว้ทำอะไร ทางเขื่อนของเราเอาทุ่นลอยนี้ไว้เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา ทางเขื่อนของเราไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาหาปลาในเขตทุ่นลอยนี้ค่ะ
<laughs> เสียงน่ารัก อืม ดูไปเรื่อยๆเพลินๆสวยๆ
ทิวทัศน์ทางด้านซ้ายมือของเราจะสวยงามมากเลยนะคะ
อืม
มองมาทางด้านซ้ายมือของเรา ก็จะเห็นบ้านหลังเล็กๆเต็มไปหมด นี่ไม่ใช่รีสอร์ทหรือโฮมสเตย์ แต่เป็นอาคารสำนักงานของกรมชลประทานจังหวัดนครนายก และรวมถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยนะคะ
<laughs> เสียงน่ารักมาก
น้องกันแน่
ไม่อันแรกตอนยังเด็ก อันที่สองโตแล้ว
สำหรับสิ่งด้านหน้าด้านหลังของเรา
คนเดียวกันใช่ไหม
นี่ก็คือสต็อกร็อกใช้ซ่อมตามประตูระบายน้ำและเปิดน้ำไปสู่คลองชลประทาน ให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปีค่ะ
เนี่ยเหรอ <laughs> ชอบเสียงมากเลย นี่นกนกนกกางเขนบิน ใช่หรือเปล่ากางเขน
เขื่อนแห่งนี้รองรับน้ำได้ถึง
นกเหรอ
สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
ว้าว
จากระดับน้ำทะเลปานกลาง บวก หนึ่งร้อยสิบ เมตร จากระดับพื้นดิน เก้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ ปัจจุบันนี้น้ำในเขื่อนของเราอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้ยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่แล้ว
โอ้ ก็ใช้เวลาพอสมควร
ช่วงปลายฝนต้นหนาว ทางกรมประมงก็จะนำพันธุ์ปลามาปล่อยที่เขื่อนแห่งนี้ทุกปี ปีหนึ่งนับแสนตัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลาบึก
ทำไมน้ำมันเป็น
เนอะ
ค่ะ
น้ำวนเหรอ
ปลาบึกคล้ายๆกับปลาสวาย
ปลาบึก
น้ำหนักถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ
ปลาบึกตัวใหญ่
กิโลกรัมขึ้นไปเลยนะคะ
แอ่งกลมๆนะ
ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ของเขื่อนเราค่ะ
เดี๋ยว หญ้าเหรอ
แล้วก็ข้างล่างสันเขื่อนของเรา ก็จะมีอุโมงค์ขนาดใหญ่ตลอดแนวสันเขื่อนของเราเลย มีไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่าพฤติกรรมของเขื่อน การเคลื่อนตัว การเอียงตัว หรือการขยายตัวของเขื่อน เขื่อนแห่งนี้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ถึง เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ ของแผ่นดินไหวค่ะ
<laughs>
รองรับไหม เจ็ดจุดสอง
มองไปทางด้านซ้ายมือของเรา ก็เห็นวงกลมรูปดาว
นี่ไง
นั่นก็คือลานดาว เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ที่ทางเขื่อนของเราได้ปรับปรุง ตั้งสวนดอกไม้ให้ได้ไปถ่ายรูปชมวิวได้ด้วยนะคะ ข้างล่างสวยงามมากเลยค่ะ
<laughs> เสียงน้องน่ารักมากเลยค่ะ
ทำเสียงแบบน้องนี่
ทำไม่ได้ค่ะ น้องน่ารักแต่เราทำแล้วต่อค่ะ
สตรอเบอรี่
ตอแหลนี่แหละค่ะ
ค่ะสำหรับการเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชล ทางเขื่อนของเราก็จะมีเรือหางยาวของชาวบ้านให้บริการพาเที่ยวเข้าเล่นน้ำตกในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก่อนจะถึงน้ำตกเหวนรกก็จะมีอยู่สามตกด้วยกัน ก็จะมีน้ำตกเขาช่องลม
อ๋อ
น้ำตกผานางนอน
อ๋อมีน้ำตกเหวนรกด้วยเหรอ
น้ำตกคลองคลาน ไม่ต้องอายนะคะ
น้ำตกคลองคลาน
เพราะเรือทุกลำมีเช่าชูชีพและที่อาศัยด้วยนะคะ ค่าบริการ ท่านละสองร้อยบาทค่ะ ใช้เวลากลับอย่างน้อย
ก็ที่เราไป
สองชั่วโมงค่ะ เรือของเราก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ
เออ
มองไปทางด้านซ้ายมือของเราเป็นหลังคาสีแดงที่อยู่สันเขื่อนของเรานี่คือโรงไฟฟ้าเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาด สิบ เมกะวัตต์ค่ะ ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาผลิตให้แก่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ส่วนท่านใดสนใจรถกอล์ฟไฟฟ้า อัตราค่าบริการ สี่ที่นั่ง สามร้อยห้าสิบ หกที่นั่ง ห้าร้อย ขับเองเป็นชั่วโมงนะคะ
<laughs> ดอก
ส่วนทางด้านรถรางของเราบริเวณชั้นสองก็คือศาลเจ้าพ่อขุนด่าน หรือท่านขุนหาญพิทักษ์ไทวัน ถ้าได้สนใจจะกราบไหว้บูชา ก็เชิญเลยนะคะชั้นสอง ทางเขื่อนของเรามีเจ้าที่บริการดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านบนด้วยค่ะ ก่อนลงจากรถขอให้ท่านตรวจสอบทรัพย์สินท่านกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลงไหม
ลงทำไม ถ่ายรูปอ่ะ
ลงกัน เขาลงไปเดินเล่นกัน
อ๋อ
โอ้สิบสิบกว่านาทีอยู่นะสิบห้านาที หมาเขื่อน ไอ้ <laughs> สวยมาก แสงดีด้วยวันนี้ ป้ายเขื่อน
ส่วนอาคารด้านหน้ารถรางของเรา ก็คือร้านกาแฟของสวัสดิการ ข้างหลังร้านกาแฟคือจุดชมวิวให้ได้ไปถ่ายรูปชมวิวได้ด้วยนะคะ
ถ่ายรูปชมวิวได้ด้วยนะคะ
ส่วนในจะห้องน้ำ ทางเขื่อนเรามีห้องน้ำให้บริการ อยู่ลานจอดรถชั้นสอง
ประมาณนี้เนาะเขื่อนขุนด่านปราการชล
อืม มึงอย่าพูดตามน้องนะ
ทำไมล่ะคะ
น้องมันเหมือนคนเดียวกันใช่ไหม
ใช่
เสียงแรกอาจจะเป็นเสียงเด็ก
อ่าโตหน่อยก็เป็นเสียงที่สอง
เสียงเออ แล้วถ้ามึงทำเสียงก็จะเป็นเสียงที่สาม
เสียงแก่ใช่ไหม
ชลาใช่
ตบตกรถเลย
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการรถรางของเขื่อนขุนด่านปราการชล
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
ก่อนลงจากรถขอให้ท่านตรวจสอบทรัพย์สินท่านกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
กดกระดิ่งให้ด้วย ลากันแถวนี้เลยขอบคุณทุกคนสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ไปที่รถนี่ใช่ไหม